คุณมาม่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะคุณมาม่า
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณมาม่ามาวันนี้มาพร้อมเรื่องราวที่มีชื่อว่าปิดปิดเปิดเปิด
ค่ะ เรื่องเนี้ยนานมากแล้วค่ะ สักเกือบสามสิบปีมาละ เ
โอ
ค่ะ
พราะตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็ทำเอ่อเพิ่งเริ่มทำงานทำงานที่ธนาคารนะคะ
้
แล้วก็เผอิญว่ามีน้องที่เขาป่วยไม่สบายก็ไปเข้าโรงพยาบาล
อืม
ทีเนี้ยโรงพยาบาลเนี้ยก็อยู่แถวๆสวนมะลิค่ะอ่าน้องเนี่ยกว่ากว่าเราจะไปเยี่ยมน้องได้คือกว่าจะเลิกงาน แล้วก็กว่าที่จะรอแฟนมารับอะค่ะ ก็ประมาณเกือบน่าจะสามทุ่มได้แล้วไปถึงน้อง
อืม
ไปถึงก็เยี่ยมกันอะไรกันเสร็จเรียบร้อยเราก็เลยลงลิฟต์มาทีเนี้ยเอ่อโรงพยาบาลนั้นตอนกลางคืนนะคะมันมันค่อนข้างเงียบไม่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่หรอกค่ะเงียบเงียบเลย
อืม
เราก็ลงลิฟต์มาตอนขึ้นไปก็ไม่ได้สังเกตว่าลิฟต์มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าพอลงมาเนี่ยลักษณะลิฟต์มันก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากเราเดินเข้าลิฟต์เราก็เดินเข้าไปตรงกลางผู้หญิงเดินเข้าไปก่อนเราก็เดินเข้าไปตรงกลาง
อืม
พี่เขาก็เอ่อกดลิฟต์ พอลิฟต์มันลงมาถึงชั้นสิบสามปุ๊บอะค่ะลิฟต์มันก็เปิดออก
อืม
ทีเนี้ยในสิ่งที่เรามองเข้าไปในชั้นนั้นคือเราก็ไม่ได้สังเกตว่าตกลงชั้นสิบสามมันมีจริงหรือไม่มีจริงเราก็ไม่รู้นะคะแต่ก็คิดว่ามีแหละเพราะมันมีปุ่ม
ครับ
อืม
แต่มองเข้าไปอะคือมันมืดมันไม่มีสัญญาณชีวิตใดๆอยู่ในชั้นนั้นที่รู้สึกว่าจะมีใครมากดลิฟต์ได้แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าลักษณะของชั้นนั้นนะคะมันเป็นเตียงคนไข้อะค่ะที่แบบวางอยู่ระเกะระกะทั่วลิฟต์ไปหมดเลยอะค่ะ
อืม
อืม
มันไม่ได้วางอย่างอย่างเรียบร้อยนะคะลักษณะมันเหมือนกับคนเปิดลิฟต์แล้วก็
ทิ้งร้างไว้
ใส่
อืม
ใช่ค่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปชนชนกันไปเต็มไปหมดเลยพี่เขาก็ยื่นหน้าออกไปมองว่าแบบเอ๊ะมีใครกดลิฟต์หรือเปล่าไฟก็มืดมันก็ไม่มีสัญญาณใดๆไม่มีสัญญาณชีพใดๆเขาก็โอเคไม่มีไม่มีใครกดก็กดลิฟต์ปิดพอกดปิดปุ๊บประตูลิฟต์มันก็จะค่อยๆเลื่อนมาได้สักประมาณคืบหนึ่งอะค่ะแล้วมันก็เด้งกลับปึ้ง
อืม
พี่เขาก็ตกใจเพราะว่าพี่เขาว่ากลัวผีมาก <laughs> แล้วก็กดลิฟต์อีกก็เหมือนเดิมค่ะคือค่อยๆปิดเข้ามาสักคืบหนึ่งแล้วก็เด้งกลับอยู่อย่างเงี้ยประมาณสามครั้งพี่เขาก็เลยตัดสินใจแบบค่อยๆยืนมารวมกันแล้วก็จับมือกันไว้แล้วก็มองเฉยๆคือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ครับ
อืม
ลิฟต์ก็ค่อยๆแบบปิดมาอีกเอ่อเหมือนเดิมค่ะอยู่อย่างนั้นอีกประมาณสี่ห้ารอบคือค่อยๆปิดแล้วก็ปั้งค่อยๆปิดแล้วก็ปั้งอยู่สี่ห้ารอบคือมันนานความรู้สึกเรามันนานมากค่ะ
อืม
แล้วจนในที่สุดเนี่ยมันก็ค่อยๆปิดเข้ามาแล้วก็ค่อยๆลงไปแล้วก็จูงมือเดินกันเงียบๆกลับรถคือไม่มีใครกล้าพูดกับใครเลยแต่มา
อืม
อืม
รู้ทีหลังว่าพี่เขาอะยืนสวดมนต์อยู่แต่เราอะคิดอะไรไม่ออกแต่ถึงไม่กลัวแต่มันก็ก็สยองตรงนั้นอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่เคยกลับเข้าไปถามว่าจริงๆแล้วชั้นสิบสามโรงพยาบาลนั้นมันมีไหมหรือใช้ทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะ
อืมนะ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเหรอคุณคุณมาม่า
ใช่ค่ะแต่นานแล้วนะคะเกือบเกือบสามสิบปีได้แล้วค่ะค่ะ
อ๋อ อืม ๆแล้วมีโอกาสได้กลับไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกไหมคะ?
อืม
ไม่เคยกลับไปอีกเลยค่ะเป็นโรงพยาบาลที่ไม่ไม่กลับไปอีกเลยเมื่อเพราะเรารู้สึกหลอนมากค่ะ
เออ
เออ
อืม
ไม่ได้ไป
นะ
เลยค่ะค่ะ
โอ้โฮ แต่ ถ้าพูดถึงว่าโรงพยาบาลนี่ก็ ก็คือเป็นแหล่ง ก็คือแหล่ง ก็คือเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ
เกิดแก่เจ็บตายอืม
ใช่ค่ะแล้วโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลแบบไม่ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลใหม่มากเป็นโรงพยาบาลเก่าที่มีแบบมีชื่อเสียงมานานแล้ว
อืม
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม
ค่ะ
นะครับ
อืม ๆ
แล้วอาจจะเป็นเพราะมันดึกมากไม่มีคนเลยเราก็ไปเยี่ยมกันซะดึกเลยกว่าจะไปถึงกว่าจะเสร็จก็เกือบสี่ทุ่มลงมากันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ อื ม ๆ
ก็
อืม
คุณมาม่า แล้วชีวิตนี้เคยเจอผีอีกไหมคะ
ค่ะ
มีอีกสักเรื่องไหม?
จริงๆถ้าถ้าส่วนตัวถ้ามีอ่ะถ้าเรื่องสั้นๆเนี่ยก็จะมีมีเรื่องของคุณแม่ค่ะคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่ไปเที่ยวที่ออสเตรเลียค่ะแล้วก็ไปพักโรงแรมที่หนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปก็ปรากฏว่าถ่ายรูปแล้วก็พอเอามาดูกันนะคะในมือถืออะค่ะมันเหมือนติดเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแบบใส่ใส่ชุดขาวๆยาวๆแล้วก็แบบยืนก้มหน้าอยู่อะไรอยู่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ลืมแต่ว่าดูลักษณะไม่ใช่ฝรั่งเหมือนเป็นคนเอเชียมากกว่าค่ะแล้วก็ปรากฏว่าเออแต่คุณแม่เป็นคนไม่กลัวนะคะตอน
อืม
ครับ
เช้าอะค่ะก็แบบเอามาให้โชว์เพื่อนกันว่าเนี่ยเหมือนถ่ายรูปแล้วติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาแบบเหมือนนั่งสมาธิเยอะๆทำบุญเยอะๆอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เอามืออะค่ะไปแตะไปแตะพอแตะปุ๊บอะค่ะรูปนั้นมันก็หายไปเลยอะค่ะ
อืม
เขาไม่ได้ไปกดลบใช่ไหมคะ?
มันก็แปลกอะค่ะ ไม่ได้ไปกดลบค่ะแค่แบบแตะเอามือแตะที่คือดูแล้วก็แบบมือไปโดนรูปนั้นนะคะแล้วรูปนั้นนะคะมันก็เหมือนหายไปเลยซึ่งมันก็ก็แปลกมากทุกคนก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่ารูมรูมเมทแบบเพื่อนในห้องของคุณแม่ที่จะนอนด้วยเนี่ยเขาก็ไม่กล้านอนแล้วเขาก็ขอย้ายห้องทีเนี้ย
อืม
เอ่อตอนเช้าพอวันที่จะกลับเมืองไทยอะค่ะคุณแม่ทานเอ่ออาหารเช้า
อืม
ระหว่างที่กำลังจะทานหยิบกาแฟหยิบขนมในมือเนี่ยมันเหมือนกับมีคนน่ะปัดกาแฟกับขนมเขาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ให้เขาทานคุณแม่เขาก็เลยบอกว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นคนไทยคุณ
อืม
อืม
แม่เขาก็เลยพูดขึ้นว่า
อืม
ตามกันไปได้ไหมล่ะตามกันไปก็นั่งเครื่องบินมาด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยอยากกลับบ้านหรือเปล่ากลับบ้านด้วยกันไหมอะไรคือแม่เขาไม่ไม่ไม่กลัวค่ะ
โอ้โฮ
ครับ
เขาก็เรียกกลับมาด้วยกันแต่แต่ความน่ากลัวคือมันแค่เอามือไปแตะที่รูปแล้วรูปก็หายไปแล้วในรูปมันก็ไม่น่าเชื่อว่าแบบจะถ่ายรูปแล้วติดอะไรได้ขนาดนั้นอะไรอะค่ะก็เป็นอะไรที่เจอแบบจะๆครั้งนั้นที่ที่เห็น
เออ แล้วตอน ที่บอกว่าปัดกาแฟ
ค่ะ
ปัดขนมนี่คือแบบปัด ปัดแบบว่าแค่ แค่สั่น ๆ หรือว่าถ้วย ล หล่นลงไปเลยคะ?
ลุล่วงไปเลยค่ะ คือไม่ได้ทานเลยอะค่ะ คือห
อื้อ
โอ้โฮ
ล่นลงไปเลยอะค่ะ
ฮือ
แม่เขาก็บอกว่าอืมนี่หรือเขาจะแบบอยากกลับไปด้วยเลยไม่เหมือนจะพยายามบอกไม่อยากให้เรา เอ่อกลับไปก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วพอหลังจากที่คุณแม่กลับมาที่ไทย
ค่ะ
ได้เกิดเหตุการณ์อะไรแปลก
ค่ะ
ๆ อีกไหมคะ เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นคนบอกว่าให้กลับมาด้วยกัน
ก็ก็ไม่ไม่มีค่ะ ใช่แม่ก็บอกว่าไม่ก็ไม่มีอะไรนะก็ไม่ได้เจออะไรไม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
<chuckles> ก็ที่บ้านก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวกันค่ะมีมีแฟนนี่แหละค่ะที่กลัวที่สุดแล้วในบ้านนอกนั้นก็ไม่ค่อยืมีใคร
อ ม
ครับ
กลัวอะไรกันค่ะคือถ้า
อืม
อืม ๆ
มาด้วยก็ก็โอเคจะได้พากลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> เออใจเด็ดเหมือน
อ๋อ
ค่ะ
กันนะคุณแม่
ใจเด็ดแล้วก็ใจดีด้วยอะเออ
เออ
<chuckles>
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณมาม่ามากเลยกับ สอง เรื่องที่จัดให้เรานะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อังคารคลุมโปง